สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมงานเสื้อแฟชั่นสวยๆกันนะคะพี่ๆค่ะ เป็นสินค้ามือสองที่ซักและทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ราคา หกสิบเก้า บาททุกตัวค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยค่ะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยค่ะ ในคลิปนี้จะมีอก สามสิบ บวกและอก สี่สิบ บวกนะคะ ซื้อครบ สองร้อย บาท สาม ตัวขึ้นไปส่งฟรีค่ะ ตัวแรกอก สามสิบแปด สวยมาก detail เก๋คอเสื้อสวยมากเลยพี่ๆค่ะ มีซิปรูดด้านหน้าด้วย ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อาทิตัวที่หนึ่งนะ อ่ะ หนูจะไม่ไปไวมาก เดี๋ยวพี่ๆจะแคปภาพไม่ทัน โอ้โห ตัวที่สอง อก สามสิบสี่ ลายดอก แล้วก็มีผูกที่คอ สวยมาก พี่ๆค่ะ อก สามสิบสี่ นะ ชอบตัวนี้แคปภาพมานะคะ โอ้โห ใกล้จะสงกรานต์แล้วพี่ๆค่ะ เอาไปใส่กับขาสั้น ขายาว นะคะ ขาสั้นขายาวใส่ได้สวยหมดเลย ต่อไปนะคะ อก สามสิบแปด ค่ะ สวยมาก พื้นดำลายสวยเรียบหรูมากพี่ๆค่ะ งานสวยงานหรูมากเลยนะคะ ตัวนี้ดูด้านหน้าดูด้านหลัง ต่อไปนะคะ น้องเอ๋ให้ชม อก สามสิบสี่ นะคะ โอ้โห ตัวนี้ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างแฟชั่นนิดนึงอ่ะ ดูเซ็กซี่อ่ะ ดูเซ็กซี่ ดูสวยอ่ะ โอ้โห พี่ๆขาเนี่ย ไซส์น้องเอ๋เลยค่ะ ในคลิปนี้มีอก สามสิบ สามสิบ บวก และ สี่สิบ บวกนะคะ ก็เป็นงานล็อตใหม่ล่าสุด ซึ่ง ซึ่งงานตัวนี้ขายดีมาก อ่า หมดไปสักพักหนึ่งนะคะ หายไปสักพักหนึ่งหาของยากเหมือนกัน ต่อไปคอจีน ใกล้จะตรุษจีนแล้วจ้า สวยมาก อกได้ สามสิบแปด อกได้ สามสิบแปด คอจีน ใส่กับกางเกงสีดำน่าสวยเลยค่ะตัวนี้ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น ด้านหน้า ด้านหลัง ถือไว้ อ่ะ ให้แคปภาพ ต่อไปนะคะ สวยมากเลย ลายสวยดูดีมาก งานใหม่มาก นี่ก็คอจีนเหมือนกัน อก สามสิบแปด ค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด นะคะ คือเวลาน้องเอ๋รีวิวนะ น้องเอ๋ happy มากเลยแบบ แบบว่ามันมีแต่ตัวสวยๆอ่ะ แล้วมันมีแค่อย่างละตัวค่ะพี่ๆค่ะ คอจีน คอจีน ใกล้จะตรุษจีนแล้วนะคะ แขนกุด อก สามสิบหก ค่ะ อก สามสิบหก ค่ะ อ่า สนใจแคปภาพมานะคะ สวยๆ เก๋ๆเลย ต่อไป อกสามสิบแปดค่ะ เป็นลายนะคะอู้สวยมากพี่ๆลายเล็กๆอย่างเงี้ยใส่แล้วดูแบบผู้ดีผู้ดีดูคุณหญิงคุณนายมากเลยนะ ตัวนี้ดูคุณหญิงคุณนายมากซักแล้วรีดแล้วอบด้วยนะคะพี่ๆอบความร้อนเลย ไม่ได้แบบมีของตลอดนะ เพราะว่ามันก็หายากอะนะ ต่อไป ขนาดอยู่ไหนคะ ตัวนี้อุ้ยสีเหลืองอ่อน อกน่าจะประมาณสามสิบแปดนะพี่ๆนะ ไซส์หลุดขออภัยด้วย ถ้าชอบตัวนี้นะคะ ถ้าชอบตัวนี้พี่ๆก็อ่าแคปภาพมาขอไซส์หลังบ้านได้เลย อันนี้โชว์แล้วค่ะ ต่อไปโอ้โอ้คนละตัวค่ะ ขอโทษด้วย ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป อกสามสิบหกลายเสือ อกสามสิบหกลายเสือ สวยมากพี่ๆค่ะ สวยทุกตัวเลย คืองานพวกนี้นะ เป็นงานแฟชั่นที่ใส่ได้อมตะตลอดกาล สาวๆวัยรุ่นก็ชอบใส่ด้วยนะ เพราะว่ามันดูแบบ มันดูวินเทจ มันดูวัยรุ่นน่ะ พี่ๆ มันดูแบบ มันเป็นร่วมยุคร่วมสมัยได้ตลอดอะ เสื้อแนวเนี้ย เออ น้องเอ๋ขายให้กับสาวๆทุกวัยเลยค่ะ เสื้อตัวเนี้ย เสื้อรุ่นเนี้ยขายให้กับสาวๆทุกวัยเลยนะคะ ต่อไปอกสามสิบแปดค่ะ เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้วนะคะ มีทั้งลายดอก มีทั้งคอจีน พี่ๆ ซื้อไปเถอะได้ใช้แน่นอน น่ารักด้วย หกสิบเก้าบาท และคือใหม่มาก พี่ๆค่ะดูความใหม่ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยนะคะ คุ้มแน่นอน ต่อไป อกสามสิบแปด คอจีน หนูจะบอกว่าอกสามสอง สามสี่ สามหก สามแปด ใส่ตัวนี้ได้ แต่ขอแค่ไม่เกินสามแปดนะคะ มีเชือกผูกให้ด้วย อ่ะ ตัวนี้น้องเอ๋ก็ใส่สวย น้องเอ๋อกสามสี่เองนะคะ แต่ว่าน้องมีเชือกผูกเอวให้อ่ะ มันก็จะทำให้ใส่ได้สวยอ่ะ สาวๆอกสามสิบบวกนะ สวยมากเลยค่ะ หกสิบเก้าบาท ตัวต่อไป อกสามสิบแปดนะคะ ตัวต่อไปอกสามสิบแปด พี่ๆดูลายน่ารักมากเลยลายคุณหนูคุณหนู เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นสีพาสเทล คือสีแบบดูอ่อนโยนอ่อนหวาน และดูแบบทรงอ่ะ ค่อนข้างจะคุณหญิงคุณนายมากๆ ชอบตัวไหนก็แคปภาพมาเลยนะคะ ราคาแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนเสื้อใส่ได้ทุกวันเลยอ่ะ ใส่เสื้อสวยๆไปเลยทุกวันแล้วใส่เบื่อแล้วขายได้อีกอ่ะ คอจีนค่ะ คอจีนอกสามสิบสี่ค่ะ คอจีนอกสามสิบสี่นะคะ ลายสวยมาก ด้านหลัง อืม ตัวต่อไปนะคะ น้องเอ๋ให้ดู อุ้ยตัวนี้คุณหญิงคุณนายมากเลยค่ะ อกสามสิบสี่ คุณหญิงคุณนายมากนะคะ แบบดูเรียบหรูดูดีมากเลย นี่จะใส่กับกางเกงสีดำนะคะ เรียบๆหรูๆเลยนะพี่ๆนะ ดูข้างหลังมีดีเทลงานแบบนี้แพงนะพี่ๆนะ ดูค่ะ อันนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ อกสามสิบแปด โอ้โห ลายแบบลายดูเท่ดูเก๋มากเลยพี่ๆขาดูดิ เห็นไหมลายค่อนข้างแบบสวยมากอะเห็นไหมนี่ ใส่ออกมาแล้วแบบมันแบบ มันดูแบบมันดูมีอำนาจยังไงไม่รู้นะเสื้อตัวเมื่อกี้อะตัวต่อไปค่ะอกสามสิบแปดโอ้โหพี่ขา สีสวยมากค่ะสีสวยมากเลยค่ะอกสามสิบแปดนะคะตัวนี้ชอบตัวไหนก็บอกได้นะคะแคปภาพมาเลยพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทางไลน์เอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ให้เมมเบอร์แล้วทักไลน์มาแคปภาพมาด้วยโอ้โหตัวนี้ผ้าสวยมากพี่ๆอกสามสิบหกอกสามสิบหกพี่ดูดิคือข้างหน้าแบบมีลูกเล่นแบบสวยมากค่ะสวยมากเลยอ่ะตัวนี้อกสามสิบหกนะคะดูเรียบหรูดูผู้ดีผู้ดีแล้วงานใหม่ใหม่สีสวยมากด้วยนะคะตัวต่อไป อกสามสิบแปดค่ะอกสามสิบแปดเป็นกระดุมหน้านะคะเรียบหรูมากเป็นลายดอกเดซี่เล็กๆพี่ๆดูดิเห็นไหมสวยและใหม่มากนะคะตัวเนี้ยพี่ๆดูใส่มาแล้วน่ารักเลยค่ะดูตัวต่อไปนะคะ อกสามสิบหกค่ะ อกสามสิบหกนะคะตัวนี้พื้นแดงวายนะคะเป็นลายนกนะคะสีใหม่งานใหม่คือเสื้อเชิ้ตพวกเนี้ยพี่ๆเอาง่ายๆเลยนะงานสวยกว่างานราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า งานงานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยผ้าจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะอันนี้แบบเทียบแบบงานราคาหลายร้อยเลยผ้าบางตัวจับมาเหมือนงานราคาหลักพันเลยพี่ๆค่ะแต่พี่ๆซื้อได้ในราคาหกสิบเก้าบาทเท่านั้นต่อไปนะคะตัวนี้อุ้ยสวยมากแฟร์มากเลยออกซีทูเบาๆแล้วก็แบบ glitter ทั้งตัวตัวนี้อกรับได้สามสิบหกค่ะ อกรับได้สามสิบหกนะคะ มาตัวต่อไปน้องเอ๋ให้ดูอกสามสิบสี่ตัวนี้สวยค่ะใส่เข้ารูปนะคะพี่ๆตัวนี้แบบเน้นเข้ารูปนิดนึงโอ้โหถ้าน้องเอ๋ใส่ตัวนี้คือเข้ารูปสวยเลยนะทรงสวยมากๆเลยเรียบหรูดูดีดูสุภาพนะคะพี่ๆค่ะดูแบบดูแพงด้วยนะงานดูจากเข้ารูปอะเนาะจากการเย็บเข้ารูปดูดีมากเลยค่ะตัวนี้นะสามสิบสี่นะคะ ตัวต่อไปค่ะ อกสามสิบแปดค่ะอกสามสิบแปด ลายสวยกระดุมสวยมาก กระดุมสวยมากค่ะดูค่ะ ดูค่ะ ด้านหน้าด้านหลังอ่าลายแบบนี้ก็คือใส่พิ้วๆสบายๆเท่ๆออกแนวแบบวินเทจ อุ๊ยตัวต่อไปนะคะอกสามสิบแปดค่ะอกสามสิบแปดตัวนี้นะคะออกแนวแบบ ผ้าแพรค่ะพี่ๆค่ะออกแนวแบบผ้าแพรเนาะดูเรียบดูเก๋ดูแบบใส่เบาสบายมากเลยอ่ะของจริงสวยมากค่ะพี่ๆค่ะสวยและใหม่มากค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ อกสามสิบแปดค่ะ อกสามสิบแปด ผ้าดูผ้า เรียกไม่ถูกนะคะว่าผ้าอะไรเพราะว่าไม่เก่ง รีวิวตามความรู้สึกอะ <laughs> รู้สึกว่าสวย รู้สึกว่าใหม่ รู้สึกว่าน่ารักมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานที่ขายดีมากนะคะ สาวๆทุกวัยก็ซื้อกัน คันคนหลายตัวซื้อกันแทบจะทุกรอบนะคะ อกสามสิบสี่ เพราะว่าราคาเบาพี่ๆ ราคาน้องเบา แล้วก็อู๋อันนี้เจว่าเกินสามสี่แล้วเนี่ย เนี่ยน้องเอ๋ใส่น่าจะหลวมเห็นพี่พี่ๆเห็นไหมได้ถึงสามแปดเลยมั้งตัวเนี้ยพี่ๆเดี๋ยวทักมาเดี๋ยววัดไซส์ให้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวเสียวัดไซส์ตัวนี้ให้อีกทีนึงนะ น่าจะเกินสามสี่สวยมาก สวยมากค่ะ ตัวต่อไปเราจะเข้าสู่ไซส์สี่สิบบวกกันแล้วนะ สี่สิบหกค่ะ สวยมากค่ะ สาวๆตั้งแต่ อกสามสิบบวก ใส่สบายใส่สวย ใส่เป็น oversize ใส่แล้วดูเท่ใส่แล้วดูแนวนะคะ เด็กแนวใส่กันเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆค่ะ คือเด็กวัยรุ่นใส่เสื้อพวกนี้คือดูเท่ดูแนวมาก ตัวต่อไป กว่าจะได้ล็อตใหม่มารอนานมากเลย อกสี่สิบหกเรียบหรูดูดีมากพี่ๆค่ะ ดูสุภาพอะดูสุภาพแล้วก็ดูรวยด้วยนะตัวเนี้ยคือดูดูเหมือนเศรษฐีเก่าอะเศรษฐีแบบ เศรษฐี ยังไงอะบอกไม่ถูกอะเป็นเศรษฐีที่รวยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์แบบนายอำเภออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อกสี่สิบ สวยมากค่ะ อกสี่สิบลายสวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะแคปภาพเลย ชอบตัวไหนก็แคปมาเลยนะ คือน้องเอ๋รีวิวน้องเอ๋ก็ happy มากเลยนะ ที่แบบได้มามีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วได้ส่งให้กับพี่ๆในราคาเบาๆนะคะ ต่อไป อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบค่ะ อกตั้งแต่สามสิบบวกก็คือใส่สวยเลยนะคะ จะใส่เป็น oversize ก็ได้ ตัวนี้มีฟองน้ำให้ด้วย ใส่ครั้งหนึ่งก็คุ้ม ใส่สิบครั้งก็คุ้ม ใส่เบื่อแล้วไปขายต่อ ก็คุ้มเพราะซื้อหนูมาแค่หกสิบเก้าบาทใช่ไหมพี่ๆไปขายตัวละร้อยยังได้เลยนะ ต่อไปค่ะ อกสี่สิบหก อกสี่สิบหกค่ะ สวยและใหม่มากค่ะ อกสี่สิบหกค่ะ หกสิบเก้าบาทค่ะ คุ้มมากค่ะ ทุกคนค่ะ ว้าว ต่อไปนะคะ คอจีนตัวนี้สวยมากเลยค่ะ อกสี่สิบสองนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบสอง ด้านหน้า ด้านหลัง สวยมาก พี่ๆค่ะ คอจีนเนี่ยนะ คือถ้าเป็นสีพื้นๆ ถ้าไม่ใช่สีแดงอะวันธรรมดาก็ใส่ได้ คอจีนเนี่ยเขาใส่กันได้ทุกวันแหละ ถ้าเป็นสีแบบพื้นๆอย่างเงี้ยนะ ต่อไปค่ะ อกสี่สิบสอง สีม่วง สวยเหลือเกิน ใหม่เหลือเกินค่ะ สวยมากแล้วก็ใหม่มากค่ะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะ อก สี่สิบสี่ อ่า โทนสว่างนะคะ เรียบหรูมากเลย ใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ดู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 สวยมากเลยนะคะ อก สี่สิบสี่ ท่านไหนต้องการใส่เสื้อสบายๆ ใส่เสื้อแบบสบายๆ ขี้ร้อนขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้รำคาญ ใส่เสื้อหนูแล้วจะอารมณ์ดี เสื้อพวกนี้ใส่สวยใส่สบาย อก สี่สิบสี่ ค่ะ สวยมาก สวยมาก อก สี่สิบสี่ อก สี่สิบสี่ นะคะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น คือพี่ๆค่ะ ค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะ แต่ถ้าพี่ๆซื้อครบ สาม ตัวจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด บาทส่งฟรี อ่า อ่า อก สี่สิบสี่ คอจีน อก สี่สิบสี่ คอจีนลายดอก โอ้โห สวยมากค่ะ สวยมาก กระดุมจีน ไม่ใช่คอจีนนะ เป็นกระดุมแบบ กระดุมเหมือนของจีนอะ เออ อย่างเงี้ย สวยมากค่ะพี่ แคปเลยหนูไม่อยากให้พลาด บางท่านก็บอกว่ารีวิวเร็วเกินไปแคปภาพไม่ทัน ขออภัยด้วยจ้า จะพยายามให้แคปให้ทันนะจ๊ะ อก สี่สิบ ตัวนี้สวยมากค่ะ พี่ๆขาถือมาแต่ละตัวเนาะ เพลินเลยอะ น้องเอ๋ก็เพลิน ชอบจังเลยอะ เสื้อพวกนี้ใส่เท่ๆสบายๆ ผิวๆ อืม ใส่ดี เป็นเสื้อที่ใส่ดี เป็นเสื้อที่แบบใส่ในชีวิตประจำวันน่ะ ได้สบาย อุ้ยข้างหน้าเก๋มากเลยพี่ๆดูดิ นี่คือซับนะ ตัวนี้คือแบบเหมือนเสื้อสองตัว แต่เป็นเสื้อตัวเดียว อก สี่สิบ อกตั้งแต่ สามหก สามแปด ใส่สวยนะคะ สวยมาก ลายสวยมากเลยพี่ๆค่ะ ดูความเก๋นะคะ ท่านไหนชอบใส่เสื้อใส่กางเกง มีกางเกงหลายแบบ เอา เอาเสื้อไปไว้ใส่คู่กัน ต่อไปอก สี่สิบแปด สวยมาก ลายคุณนาย คุณนายสีผู้ดี ผู้ดีค่ะตัวนี้ สวยทุกตัวเลยค่ะ ชอบแล้วแคปมานะคะ ชอบแล้วแคปมาเลย ตัวต่อไป อก สี่สิบแปด ค่ะ เป็นลาย อืม ลายข้าวหลามตัดสวยมาก กระเป๋าหน้า สวยมากค่ะพี่ๆ ดูเท่ ดูผู้ดี ดูแบบ คือสวยแบบเท่ๆอ่ะ เป็นคนเท่อะ ใส่เสื้อตัวเนี้ย ต่อไป อก สี่สิบสอง อก สี่สิบสอง ค่ะ เป็นลายนะคะ คอเชิ้ตเนี่ย พี่ๆใส่อย่างเงี้ยนะ เรียบหรูดูดีมาก แล้วก็ดูสุภาพ แล้วงานคือใหม่เอี่ยมมากเลยพี่ๆ งานพวกนี้ใส่ได้ตลอดทุกยุคทุกสมัย จริงๆ งานไม่ตกยุคไม่ตกสมัยแน่นอนนะคะ ต่อไปโบฮีเมียน ลายแบบโบฮีเมียน อก สี่สิบสอง ค่ะ น่ารักมากค่ะ อก สี่สิบสอง คือพี่ๆตั้งแต่อก สามแปด สี่สิบสี่ สอง ใส่สวยนะคะ หนูจะบอกให้นะ ตัวนี้นะคะ ถ้าชอบแล้วแคปภาพมาเลยลายสวยๆ ผ้านุ่มมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อุ้ย ซื้อไปไว้ใส่สงกรานต์แล้ว ใกล้จะสงกรานต์แล้ว อก สี่สิบสอง ค่ะ อก สี่สิบสอง คือเสื้อพวกนี้เป็นเสื้อที่ใส่ได้ตลอดทั้งปี มันเป็นความสะดวกสบายเรียบง่ายในแต่ละวัน หกสิบเก้า บาท เท่านั้น อือฮึต่อไปอก สี่สิบหก ค่ะ สวยมากค่ะ อก สี่สิบหก นะคะ สวยมากค่ะพี่ๆดูดิ อกตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไปใส่สวยค่ะ เพราะว่าเสื้อพวกนี้ไม่ได้เน้นใส่เข้ารูปอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ชมเป็นอก สี่สิบหก คอจีน สวยมากค่ะ คอจีน คือถ้าพี่ๆท่านไหนเล่นไลน์ไม่เป็น พี่โทรมาหาหนูนะ แล้วพี่บอกว่าพี่อยากได้เสื้อไซส์นั้นไซส์นี้ พี่บอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดเซตให้ไม่ต้องห่วงค่ะ สวยทุกตัว ลูกค้าหลายๆท่านไม่ได้เล่นไลน์โทรมาหาน้องเอ๋ค่อนข้างเยอะให้น้องเอ๋จัดเซตให้ก็เยอะ โทรมาสั่งกันหลายรอบเลยนะพี่ๆนะ หกสิบเก้า บาท ลองดูแล้วจะไม่ผิดหวัง อก สี่สิบหก ค่ะ อก สี่สิบหก นะคะโอ้ยกระดุมกระดุมสวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ลายก็สวย สีก็สวยแล้วคือผ้าใหม่มากเลย ต่อไปค่ะ อก สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้พี่ผ้าสวยมากนะคะ เป็นคอจีน อก สี่สิบสี่ เห็นไหม มีกระดุมจีนอยู่หน่อยหนึ่งน่ารักมาก สีก็สวย สีก็สดค่ะ นะคะ ซักแล้ว อบแล้ว รีดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว อบ อบความร้อน รีดไอน้ำนะคะ อก สี่สิบหก ค่ะ อก สี่สิบหก ค่ะ กระเป๋าหน้าน่ารักมากเลย สีสันแจ่มๆเนาะ ท่านไหนชอบสีสันแจ่มๆพี่ๆขาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยมากด้วย สวยมากๆ แคปเนาะ แคปเนาะ แคปมาเนาะ ต่อไปเนาะ ว้าว พี่ๆ ไฮโซมาก อก สี่สิบสอง อก สี่สิบสอง มีผูกหน้าเบาๆ โอ้โห คนจะใส่เสื้อตัวนี้คือนางพญาคุณนายมากเลยค่ะ เป็นแบบคุณหญิงคุณนายทาปากแดงเนาะ ใส่เสื้อตัวนี้เนาะ สวยมากพี่ๆค่ะ คือเปลี่ยนเสื้อทุกวันน่ะ เสื้อพวกนี้พี่ๆก็รู้ราคากันอยู่แล้ว ถ้าขึ้นห้างตัวเท่าไหร่ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ซื้อในราคา หกสิบเก้า บาทพอ แล้วเราก็เปลี่ยนทุกวันไปเลยนะจ๊ะ อก สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบสี่ อุ้ยกระดุมข้างหน้าเขาเป็นลายอย่างนี้ พี่ๆดูเขามีลายเขามีกระดุมอย่างนี้ สวยมากเลย มันเป็นความแบบเรียบโก้เรียบหรูดูดีมากเลยนะคะ หกสิบเก้า บาทดูต้องย้ำเลยอ่ะ มันคุ้มมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อก สี่สิบ อก สี่สิบ เป็นแขนกุด ใส่แบบใส่เท่ใส่สบาย ใส่กับกางเกงแบบปล่อยๆเนาะ คนชอบใส่เสื้อผ้าสบายๆ หาเสื้อผ้าใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ แบบเออ ตื่นเช้ามาแล้วสวยได้ทุกวันน่ะ แบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ใส่เสื้อหากางเกงสวยๆใส่เนาะ เพราะว่าเสื้อของน้องเอ๋อะใส่ได้กับกางเกงทุกแบบ ต่อไปค่ะ อก สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบสี่ สวยมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ชอบตัวนี้แคปภาพมานะคะ อุ้ยพี่ๆค่ะ คือแบบมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยอะ แคปทันเนาะ พยายามช้าแล้วนะ ต่อไปนะคะ อก สี่สิบ ผ้านุ่มมือมาก พี่ๆค่ะ ของจริงสีสวยสวย ใหม่ใหม่จริงๆ ตัวต่อไปนะคะ อก สี่สิบสอง ผ้าสวยมาก ลายสวยมาก ดูคุณนายมากเลยค่ะตัวเนี้ยพี่ๆ เอาจริงๆนะ วัยรุ่นมาซื้อเสื้อกันหนูเยอะมาก พอใส่แล้วแบบดูแนวอ่ะ พวกนี้ใส่แล้วจะดูแนว ดูเท่ ดูเซอร์ ดูสวย ใส่ให้เป็นคุณหญิงคุณนายก็ได้ ใส่ให้ดูเท่ก็ได้เสื้อพวกเนี้ย ต่อไปนะคะ สีเขียวอกสี่สิบ พี่ๆ อกสี่สิบสวยมาก แล้วข้างหลังดูดิ ดูความเก๋ข้างหลังดิ โอ้โหเขาแต่งได้สวยจริงๆอ่ะ พี่ๆดูดิ น่ะ มันคุ้มมาก ตัวน้องเอ๋นะ เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองใส่ได้หมด อย่างที่ใส่อยู่นี่ก็มือสองนะพี่ๆเนี่ย ชุดกี่เพ้านี่ก็มือสองนะ เออ ขอแค่สวยหนูใส่ได้หมดจริงๆ แล้วหนูชอบความคุ้มแล้วเปลี่ยนทุกวัน อกสี่สิบค่ะตัวนี้ โอ้โห ลายสวยมาก อกสี่สิบค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบค่ะ อ่า ชอบก็ทักมานะคะ ตัวต่อไปนะคะ อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบค่ะ สวยค่ะ คือตัวนี้ใส่เป็น oversize สวยเลยนะ คนอกสามสิบบวกอ่ะ พี่พี่ขาอกสามสิบบวกอ่ะ ใส่ตัวนี้คือสวยเลย เราเราใส่งานแบบเนี้ย เราเปลี่ยนได้ทุกวัน เราเปลี่ยนแล้วเราเบื่อเราไปขายต่อได้ คุ้มไหมคะ คุ้ม นี่แหละที่น้องเอ๋เลือกจะทำ ทำไมน้องเอ๋ชอบขายเสื้อผ้ามือสอง แล้วใส่สามารถตัวเองใส่ทั้งมือหนึ่งและมือสอง และมือสองก็ใส่บ่อยนะคะ ก็คุ้มอ่ะ พี่พี่ขา เอาเงินไปทำอย่างอื่น อกสี่สิบ อกสี่สิบ ตัวนี้ glitter เพชรเต็มตัวเลยลายเสือ สวยมากของจริงแวววาวมากเลยนะ สวยมากเลยนางพญาสุดๆ โอ้ยพี่พี่ขาดูแต่ละตัวดิ อันนี้อกสี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบแปด ลายสวยมากค่ะ ลายสวยมาก ดูดิ สุดยอดไหม ต่อไปอกสี่สิบสองค่ะ ไซส์อะไรบอกนะ ใส่ไซส์อะไรบอกนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ พี่พี่ค่ะ อกสี่สิบสี่ อกสี่สิบสี่ อันเนี้ยอารมณ์แบบผ้าดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าผ้าอะไร ไหนดูสิ เออ หาไม่เจอ หาไม่เจอ แต่ผ้าดีมาก น่ารักมากเลยพี่ๆ เป็นงานที่แบบดูน่ารักมากๆเลย สี่สิบสี่ นะคะ อกสี่สิบสี่ คือมันเป็นงานปักอะพี่ๆขาดูดิ ดูก็รู้ว่าเป็นงานที่แพงอะนะคะ ต่อไปค่ะ อกสี่สิบ อกสี่สิบค่ะ โอ้ลายดอกมานะคะ สงกรานต์ อกสามสิบบวกใส่เสื้อตัวนี้สวยค่ะนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วหาเสื้อเอาไปใส่ราคาเบาๆใส่เลอะเทอะเปื้อนยังไงก็ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย ใส่เท่ๆสวยๆนะคะ ต่อไป อ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ อกสี่สิบค่ะ สวยมาก พี่พี สวยมาก หรูมากค่ะ ตัวนี้สวยหรูจริงๆ สวยหรูมากๆเลย อกสี่สิบนะคะ ตั้งแต่อกสามหกสามแปดใส่ตัวนี้สวย เพราะว่าเป็นเสื้อที่ไม่ได้เน้นเข้ารูปอยู่แล้วนะคะ พี่ๆ สวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋อัปเดตให้ชมอีกนะคะ สนใจตัวไหนก็ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ